TIPMSE Talk สองพันยี่สิบสอง Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน TIPMSE Talk สนับสนุนโดย บริษัทเนสเล่ไทยจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พลาสติกและบรรจุภัณฑ์พลาสติก ผลิตขึ้นจากเม็ดพลาสติกที่มีแหล่งที่มา สอง แหล่งนะคะ ก็คือ หนึ่ง น้ำมันดิบหรือฟอสซิล และ สอง จากพืชค่ะ ซึ่งทั้งสองชนิดจะถูกนำมาผ่านกระบวนการทางเคมี และกระบวนการ polymerization เพื่อเป็นเม็ดพลาสติกชนิดต่างๆ อย่างเช่น พี อี ที อาร์ อาร์ พี เอส พี วี ซี หลังจากนั้นนะคะจึงถูกฉีดขึ้นรูปเป็นบรรจุภัณฑ์ประเภทต่างๆ โดยบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่ขึ้นรูปจากพลาสติกชนิดต่างกัน ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน จึงจะเห็นได้ว่าในท้องตลาดมีการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกที่หลากหลาย ตัวอย่างเช่นขวด พี อี ที หรือว่าขวดเพชรนะคะ ซึ่งย่อมาจาก Polyethylene Terephthalate ที่มีลักษณะทางกายภาพใส นิยมใช้ในการบรรจุน้ำดื่ม หรือบรรจุสินค้าประเภทอื่นๆ อย่างเช่น น้ำอัดลม น้ำหวาน เนยถั่ว ขวดสบู่ กล่องผลไม้ คุณสมบัติของขวด พี อี ที นะคะ ก็คือทนความเป็นกรดและสามารถกันการซึมผ่านของออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ ข้อจำกัดของขวด พี อี ที ก็คือจะอ่อนตัวหรือเสียการคงรูปอยู่ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เพราะว่าแตกง่ายหากอยู่ในที่จัดเย็นจัดๆนะคะ เราจะสามารถสังเกตทราบขวดประเภทนี้ได้จากการดูสัญลักษณ์ได้ ซึ่งจะดูอย่างไรติดตามกันต่อในตอนหน้านะคะ
Pack Back เก็บกลับบรรจุภัณฑ์เพื่อวันที่ยั่งยืน